เมื่อใดทำดีด้วยกายวาจาใจเมื่อนั้นเป็นมงคลดีสุมังคลังสำหรับผู้ที่เชื่อเรื่องมงคล หาของที่เป็นมงคลหาเวลาที่เป็นมงคลเช่นใช้ใบมะยมมาพรมน้ำมนต์ คนจะได้นิยมเหมือนชื่อของมะยม หรือเลือกเวลาที่เป็นเลขเก้าเช่นเก้าโมงเก้านาทีชีวิตการงานจะได้ก้าวหน้าเป็นต้นอย่างนี้ทำดีด้วยกายวาจาใจเมื่อไหร่เป็นความสว่างดี สุปภาตังสำหรับผู้ที่ชอบความสว่าง จะทำอะไรต้องรอให้สว่างก่อน รอเวลาสว่างที่สุดแม้เวลาจะมืดเป็นเวลากลางคืน ไม่มีแสงสว่าง ถ้าเราทำดีด้วยกายวาจาใจเมื่อนั้นเวลานั้นเป็นการสว่างดี ถ้าทำชั่วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเมื่อไหร่ ถึงเวลานั้นจะเป็นเวลาเที่ยง เวลาที่สว่างที่สุดก็ไม่เป็นการสว่างดี กลับเป็นการสว่างที่ชั่วไป